ระวังจะโดนล่อเป้านะครับ เนื่องจากข่าวเนี่ยเริ่มให้เห็นทิศทางที่ น่าสนใจ นะครับ แล้วก็มีสถิติที่เกิดขึ้นแบบนี้ หลายครั้งแล้วนะครับ นั่นก็คือการล่อเป้าโดยใช้ ยุทธวิธีนะครับในการนำเสนอข่าวนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่หัวเรื่อง ระวังการนำเสนอข่าว อาจจะโดนล่อเป้า ครับ ช่วงนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ข่าวเนี่ย เมื่อเราได้ติดตามจริงๆนะครับ จากสายข่าวเนี่ย เรากลับพบว่า LUNA Classic เนี่ยมีการพุ่งอย่างแรงนะครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็น 100% เลยนะครับ แล้วเราเห็นว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่บ่งบอกอะไรบางอย่าง นะครับ ที่เราได้เห็นกัน นะครับ เนื่องจากเคยมีช่วงระยะเวลาแบบนี้เหมือนกัน นะครับ คือข่าวเนี่ย เน้นไปจุดหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของ Secret เนี่ยที่ซ่อนเอาไว้นะครับ ในตัว ของจักรวาลของ TERRA ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหลายเหรียญเลย วันนี้นะครับมีข่าวของ Luna 2.0 ตัวที่เป็น Luna ออกข่าวมานะครับ แล้วก็ทำเรื่องกราฟ โอ้ Luna 2.0 นะครับ จะไป 2.9 ดอลลาร์ได้ นะครับ จะขึ้นไป 3 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็ให้เห็นกราฟแล้วก็นำเสนอข่าวแบบนี้นะครับ พอมันมีการนำเสนอเนี่ย มันมีการขยับราคาของ LUNA Classic บ้างเล็กน้อย นะครับ ซึ่งในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วข่าวเกี่ยวกับ Luna 2.0 ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ 2.0 เนี่ย มันเป็นตัวล่อเป้าชั้นดีเลย นะครับ พอหลังจากการนำเสนอข่าว 2.0 ขึ้นมาเนี่ย ตัวที่ ขึ้นมาแทนเนี่ยนะครับ นั่นก็คือตัวของ LUNA Classic นะครับ เราเห็นเลยว่าช่วงนี้ ทางสายข่าวเนี่ยพยายามปิดข่าวตัวของ LUNA Classic ค่อนข้างเยอะ นะครับ ในสายข่าวจริงๆนะ ถ้าเกิดท่านได้ตามข้อมูลในคริปโตก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ LUNA Classic เท่าไหร่ เพราะมันเป็นเหรียญของ ของเม่าเป็นเหรียญของชุมชน นะครับ ฉะนั้นสายข่าวเนี่ยพยายามที่จะ ชี้นำหรือชี้ประเด็นที่ 2.0 นะครับ ฉะนั้น 2.0 จะมีโอกาสพุ่งหรือไม่ ผมว่าเป็นไปได้นะครับ แต่สายข่าวเนี่ยพยายามให้เราโฟกัสที่ 2.0 อีกครั้งหนึ่ง นะครับ หมายความว่า ในช่วงนี้ราคาของ Luna Classic กับ USTC คือมันมีการขยับไหม มีนะครับ แต่พอเวลาขยับมันจะมีจังหวะในการหยุด ราคามันมีการสต็อก มีการหยุดเอาไว้ แต่ตัว 2.0 นะครับ ข่าวมีการชี้นำชี้ประเด็น หมายความว่า เขาเนี่ยพยายามที่จะล่อเป้านะครับ ให้คนสนใจที่ 2.0 นะครับ แล้วตัว Classic กับ USTC เนี่ย เมื่อมันมีราคาที่นิ่ง นะครับ หมายถึง ราคาที่นิ่ง คนก็ทิ้งนะครับ แล้วก็คนก็สนใจน้อยลง นะครับ เขาพยายามนำเสนอตรงนี้ เหมือนกับตอนที่ ข่าวของการ repeg เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเราได้ตามข่าวของบูมเบิร์กเมื่อประมาณ ต้นเดือนหรือปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ที่ Do Kwon ออกมา สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็พูด จากสิ่งที่ปากเขาพูดว่าเขาไม่ได้โกงเนาะ นะครับ แต่บูมเบิร์กนำเสนอนะครับ ทั้งทฤษฎีของ Flashman และก็เรื่องของ การฉ้อโกงของ Do Kwon นะครับ Do Kwon บอกไม่ได้โกง นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ใช้ทนายนะครับ ไปสู้คดีความที่เกาหลีใต้ก่อน และ เราจะเห็นนะครับว่าในเนื้อข่าวพยายามเน้นเรื่องของการ repeg นะครับ หลายคนก็พยายามที่จะเน้น เรื่องของ USTC USTC ต้องมีการพุ่งแน่ นะครับ เพราะว่าตัวข่าวเนี่ยดูเหมือนมีการแบบว่าพยายามทำลายความเชื่อมั่นของการ repeg นะครับ เกิดขึ้นเนื้อข่าวเป็นอย่างนั้น แต่พอหลังจากนั้นนะครับ อีกประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ ข่าวที่ออกมานะครับ ที่ตามจากชุมชนจริงๆ นั่นก็คือการ repeg จะมีการโหวต proposal นะครับ ในประมาณวันที่ 22 กันยายน เห็นไหมครับ ข่าวเหมือนมีการล่อเป้า นะครับ หลายคนก็คิดว่า USTC ต้องมาก่อน นะครับ เจ้าพุ่งแรง แต่ผลปรากฏว่าเป็น Luna Classic นะครับ และในครั้งนี้ใช้ Luna 2.0 นะครับ อาจจะมีการปั้น Luna Classic ก่อนก็ได้ หรือ มันจะมีฟุกกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือ USTC อาจจะมีการพุ่งแรงเร็วๆนี้ก็ได้ เนื่องจากตอนนี้มีการกดราคา USTC ค่อนข้างมาก และราคาของ Luna Classic นะครับ ดูเหมือนไปและเป็นที่พอใจสำหรับแฟน นั้น USTC นะครับ ราคานิ่ง ทุกคนไม่เอาละนะครับ ย้ายไป Luna Classic Luna Classic ราคาอาจจะนิ่งก็ได้นะครับ และก็คนไม่ได้สนใจ USTC ละ ราคามันนิ่ง อันนี้เป็นการล่อเป้านะครับ ที่จะเกิดขึ้น และข่าวนะครับ ค่อนข้างทำแบบนี้บ่อย ในครั้งที่แล้ว Luna 2.0 นะครับ ดูเหมือนมีการชี้ประเด็นนะครับ ในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภา ผลปรากฏว่าในช่วงต้นเดือนมิถุนาปลายเดือนพฤษภานะครับ ก็พยายามที่เน้นที่ Luna 2.0 แล้วปัญหาคือ USTC วิ่งไปถึง 0.098 ดอลลาร์นะครับ ผมเชื่อว่าข่าวเนี่ย ในตรงนี้เขาเน้น Luna 2.0 อีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะที่ผมทำคลิปตรงช่องแรก ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นไปได้ว่า USTC อาจจะมีการวิ่งเร็วๆนี้นะครับ วิ่งรอบใหญ่รอบหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนมันมีการกดราคาอีกแล้วนะครับ แล้วในช่วงของประมาณปลายเดือนสิงหาคม ต้นเดือนสิงหาคม ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ USTC โดนกดตลอดนะครับ แล้วก็ Luna Classic มันมีการขยับนะครับ แล้ว USTC ก็โดนกดตลอดเลย คือไม่ให้ไปมากกว่า 0.05 อยู่มันแค่นั้นนะครับ โดนล็อก โดนกด โดนเพรสตลอดนะครับ เพื่อทำให้คนไม่มั่นใจนะครับว่า USTC จะไปทิศทางไหน จะเพกกับ 2.0 หรือเปล่า จะเพกกับ Classic หรือเปล่านะครับ คนไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าวานพยายามโชว์ข่าวนะครับ ในเรื่องของ 2.0 นะครับ แล้วก็มีครั้งหนึ่งประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก Coin Market Cap นะครับ คนก็สนใจตอน Classic ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ผลปรากฏว่า Coin Market Cap ก็ชี้เป้าที่ 2.0 แต่ผมไม่ได้บอกหรือหมายความว่าอาจจะไม่โฟกัสที่ 2.0 นะ แต่ผมคิดว่า 2.0 เนี่ยที่หลัง แต่ว่ามันเป็นการล่อเป้าเพื่อทำให้เราเนี่ยสับสนนะครับ ว่าเหรียญไหนมูลแน่ เหรียญไหนมูลก่อน เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่ะไม่ไหวกันแล้วนะ สภาพเศรษฐกิจนะครับ และก็เรื่องของการเงินนะครับ คงไม่ร้อยทั้งร้อยเนี่ย มีประมาณสัก 70% นะครับ ที่ ใช้เงินร้อนเล่น ผมพูดประมาณนี้นะครับ เงินเย็นเนี่ยมีแค่30นะในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยใครไม่มีใครไหว นะครับ คนก็พยายามเน้น ตกลงอะไรก่อน Luna Classic มาเลยครับ1ดอลลาร์1บาท50ตังค์ คนพยายามเน้นตรงนี้ นะครับ ไอตัวที่ไม่ดัง อย่าง USTC นะครับ มันคือหัวใจหลักมันคือคีย์หลักของความมั่นใจที่จะทำให้นักลงทุนกลับมานะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่า USTC เป็นตัวซ่อนเป้า Luna 2.0 เป็นตัวล่อเป้า Luna Classic เป็นตัวนำเป้า นะครับ เพื่อทำให้คนน่ะ เกิดความสงสัยและก็โถมไป Luna Classic และผมเชื่อว่าหลัง 12 กันยา ในช่วงนั้น ราคาของ Classic อาจจะเกิดการเทขาย อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากมีการปรับราคาขึ้นมา เป็นไปได้สูง นะครับ เพราะช่วงนั้นนะ Luna Classic มีการเผา ช่วงนี้มีการ stake ด้วย เขาก็เลยพยายามกาว Luna Classic ให้มันขึ้นไป ให้คนมีความมั่นใจใน Classic มากขึ้น แต่ ผมก็ย้ำนะครับว่าตัวที่เป็น Luna กับ 2.0 เนี่ย นะครับ เราก็ USTC น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะ USTC นะครับ จะเป็นยังไงเราก็ต้อง ว่ากันนะครับ ไปแต่ละสถานการณ์นะครับ ผมว่าในช่วงการเผาเนี่ยแหละ USTC จะมีราคาพุ่งแรง แน่นอนนะครับ คือสลับกัน นะครับ ดังนั้น Luna Classic นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมว่าสู้กับสภาวะเงินเฟ้อได้ตอนนี้เลยนะครับ แล้วผมว่าในช่วงเวลาของ The Merge เนี่ย มันก็คงจะ ทำให้เงินเนี่ย เข้ามาในกลุ่มของเหรียญ Ethereum เยอะกว่า ครับ และเหรียญตัวอื่นๆอย่าง Luna Classic เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นรองแล้วล่ะนะครับ เพราะตอนนี้ คือทุกคนพยายามปั่นพยายามแต่งนะครับ ให้ราคามันไป ทั้ง stake ทั้งเผาใช่ไหม แต่ปัญหาคือว่าในช่วง 15 กันยายน ถ้ากรณีที่ Ethereum ราคามันพุ่งจริงนะครับ มันอาจจะ ในสภาวะตลาดตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ไปในเหรียญเล็กๆ อย่างพวก Luna Classic Solana AVAX หรือ Cardano มากนะครับ หรือ ADA มาก ฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับ ถ้า Ethereum ไป USTC อาจจะเป็นช่วงเวลาในการปั่นอย่าลืมนะว่า USTC คือเหรียญ Altcoin นะครับ แล้วก็มันจะกลายเป็น stable coin เมื่อไหร่คือเรื่องของการโหวตแล้วก็มีการค้ำประกันเนาะแล้วก็การ repeg ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้น USTC คือหัวใจหลักจริงๆนะครับ ที่จะทำให้ TERRA เนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ไม่ใช่ Classic นะครับ Classic เนี่ยเป็นอะไรที่ล่อเป้าชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ ล่อเป้าชั้น 1 ก็คือ Luna วานชอบนี่นะครับ ส่วน Classic นะครับ เป็นกลุ่มของคนทั่วไปกับเมา USTC เนี่ยน่าสนใจ และก็มีอีกเหรียญหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นการซ่อนเอาไว้ใต้เงาเลยนะครับ ของการล่อเป้าเนี่ย นั่นก็คือ Lunat หรือ Lunatic นะครับ เหรียญนี้ไม่มีใครสนใจ ผมเชื่อเลยนะครับ เพราะ Lunatic เนี่ยเป็นเหรียญนอกกระแสมาก อุปทานมีน้อยด้วยมีแค่แสนล้านนะครับ น้อยกว่า Luna Classic เยอะที่มี 6.9 ล้านล้านนะครับ ประมาณ 6 ล้านล้าน คนไม่ได้สนใจนะครับ แต่ผมย้ำนะครับว่า Lunatic เนี่ยดีไม่ดีนะ มีกาวในหลายรูปแบบเนาะ มีกาวกับ Lunatic มีกาวกับกระดานต่างๆ อีกที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ฉะนั้นการกาวเนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่ากระดานหลักๆตอนนี้ point ของ Lunatic อาจจะไปหลายกระดานนะครับ แล้วกระดาน main หลักเนี่ยก็น่าจะเป็น Gate.io นะครับ .io แล้วก็กระดาน OKX กระดาน Binance เป็น 3 หลักนะครับฉะนั้น Lunatic เนี่ยจะมีการกล่าวเรื่องของกระดานอย่างแรกนะครับ อย่างที่ 2 คือเรื่องของการเผานะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นการกาว Luna Classic ว่าใครที่มาซื้อ Lunatic เนี่ยเขาจะมีการแจก AirDrop Luna Classic ด้วย รวมถึงเขาจะจัดการการเผา Luna Classic ด้วย คือเอาเปอร์เซ็นต์จากที่ลูกค้าซื้อจากของเขาเนี่ย เอามาซื้อ Luna Classic แล้วทำการเผานะครับ ฉะนั้น Lunatic ราคาก็จะไปตาม Luna Classic นั่นเอง แต่ตอนนี้ดูเหมือนราคาไม่ไปตาม เหมือนกับ USTC เลยนะครับ ฉะนั้นผมบอกเลยนะว่า 2 เหรียญนี้น่ากลัวมากนะครับ อาจจะไปถึง 1 ดอลลาร์ได้รวดเร็วกว่าที่ใจทุกคนคิดนะครับ คิดว่าไปไม่ได้แน่ มันไม่มีชื่อเสียงคนไม่ค่อยรู้จัก ฉะนั้นเขาจะใช้อะไรในการล่อเป้า อาจจะเป็น 2.0 อาจจะเป็นคลาสสิก ว่ากันนะครับ แต่หัวใจหลักๆจริงๆ 2 เหรียญเนี่ยน่าจับตามองมากๆ อะไรจะล่อเป้านะครับ ผมว่ามันทำได้เสมอ เห็นไหม ขนาดช่วงที่ชีบะราคากำลังดีเลยนะครับ แล้วก็กระแสกำลังดี บางที ดอชนะครับกับพุ่งก่อนนะ เราไม่ได้พุ่งเยอะ ดอชเหมือนกับเป็นกระแสที่คนไม่ค่อยตามแล้วล่ะนะครับ แต่มันจะมีเหรียญอื่นอย่างโฟกี้ อย่าง Baby Doge นะครับ อย่าง เหรียญอื่นๆที่อีลอน มัสก์ชอบ กลับพุ่งแทน ในบางจังหวะที่คนไม่ได้เก็งกำไร ฉะนั้นผมบอกเลยนะว่า Lunatic USTC น่ากลัว นะครับ เมื่อไหร่มันพุ่ง ตามจังหวะตามเวลา อย่าง Lunatic ก็จะเป็นวันที่ 12 กันยาเนาะ เป็นเรื่องของการเผา นะครับ แล้วก็เรื่องของ USTC ก็น่าจะเป็นภาพของวันที่ 22 กันยายน อาจจะมีการขึ้นใหญ่นะครับ ในช่วง 15 ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นข้อมูลที่เราให้เนี่ย มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ระวังว่า อย่าประมาทนะครับ ถ้าเกิดคุณจะลงทุนในเหรียญ TERRA คุณต้องจัดเงิน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดว่า 1 2 3 4 คุณจะให้ลำดับความสำคัญยังไงก่อน ส่วนตัวผมนะ อันดับแรก USTC นะครับ อันดับ 2 คือ Lunatic อันดับ 3 คือ Luna Classic แล้วอันดับ 4 คือ Luna นะครับ จริงๆ Luna กับ Luna Classic เนี่ย สามารถจัดอันดับเดียวกันได้เลย นะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่า Lunatic แรงแน่ USTC แรงแน่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่เห็นผลนะ แล้วราคาดูเหมือนโดนกดด้วย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้า มีเครือข่ายของ TERRA ที่เหรียญที่ตายไปแล้ว และกลับมาฟื้นขึ้นมาอีก และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Luna ด้วย ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic นะครับ Lunat USTC Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่า User ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coinimoon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coinimoon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน